เออดีชั่วไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ในศาสนาอยู่กับที่ตัวเองนั่นแหละ ใช่ไหมล่ะทุกศาสนาก็สอนให้คนเป็นคนดีนั่นแหละ ยกเว้นศาสนาเปรตศาสนาผีนะ แต่ตัวเราจะเป็นคนดีหรือไม่นะ เรื่องของเรื่องมันนะ จะคิดเขาก็สอนสอนสอนให้เราเป็นคนดี พุทธก็สอนให้เราเป็นคนดีแต่เราจะดีไหมล่ะนะ มันก็เรื่องตัวนั้นแหละ อันนี้ก็เปลี่ยนโน่นเปลี่ยนนี่ โอ้ยไม่เข้าท่าไม่เข้าท่าถ้าคิดว่าศาสนาพุทธไม่เข้าท่าจะเปลี่ยนลัทธิใหม่ดีกว่านี่มันเป็นกรรมหนักนะ แต่แต่ถ้าไม่ได้คิดอย่างนี้ ไปไปกับหมู่กับพวกไป ลองดูไปกับลูกกับหลานไปเออมันก็ไม่เป็นไร ก็จะว่าอะไร เพราะว่าคนเรายังไม่ถึงโสดาบันมันก็ลำบากอยู่นะลูกนะ คือความพึงพอใจของใครของมันลูก เรื่องของพวกนี้นี่หลวงปู่ไม่เคยประมาทนะ เพราะเชื่อพระพุทธเจ้านี่ พระพุทธองค์ตรัสแล้วแก่ศาสนาอื่นเนี่ย พวกเธอนับถือศาสดาพวกเธอก็ดีแล้วเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนลัทธิมานับถือเราตถาคตก็ได้นั่น เอาตัวเองตลอดรอดฟังลูกนั่นแหละ จะไปยุ่งเหยิงวุ่นวายกับคนนั้นคนนี้คือความพึงพอใจของใครของมันดีกว่า จะไปไหนจะไปที่ใดจุดไหนความพึงพอใจของใครของมัน ในการนับถือศาสนานั้นๆแต่ถ้าศาสนาทะเลาะกันเองนี่สิมันน่าเกลียดนะ คำสอนคำเดียวกัน นั่นแหละ แต่ว่าแตกแยกสามัคคีกันนั่น เรื่องของเรื่องมันแล้วก็เขียนแล้วก็อ่านดูว่าเราเขาเขียนว่าเรางมงายกับเครื่องรางของขลังอะไรนี่แหละโอ้ยศาสดาเราไม่ได้สอนอย่างนั้น เห็นไหมล่ะก็เพราะว่าเราแตกแยกพระเรามาแตกแยกสามัคคีกันเองใช่ไหมล่ะเราก็รู้อยู่นี่เราก็ศึกษามาอยู่นี่ตั้งแต่เป็นฆราวาสโน่นนะถึงจะไม่มากแต่เล็กๆน้อยๆแต่เราก็ยังศึกษามาอยู่นั่นน่ะ อ๋อ ก็แล้วแต่พูดแล้วแต่จะกระทำนี่เพราะเราหวังมาหวังผลหวังลูกหวังผลเพราะเราเชื่อขนาดนั้น นั่นใครจะว่าเรางมงายใครจะว่าเราบ้าเราบังเราไม่ไปสกทานนะ แม้แต่ศาสนาเดียวกันเองว่าหลวงปู่เป็นพระที่งมงายเราก็ไม่สกทาน เพราะเราเชื่อของเราอย่างนั้นนี่เรียกว่าเป็นศรัทธาที่ฝังลึก ที่เรียกว่าอายศรัทธาหลวงปู่จะเป็นมาอย่างนี้เป็นฆราวาสโน่น หลวงปู่ไม่ได้สกทานกับใครลูกนะใครจะนับถือแบบไหนก็แล้วแต่ใครจะไม่นับถือก็แล้วแต่ หลวงปู่ไม่เข้าไปก้าวก่ายแต่ที่หลวงปู่นี่พูดนี้เพราะเดี๋ยวนี้หลวงปู่เป็นครูเป็นบาแล้ว เวลาสอนลูกเนี่ย ต้องสอนตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเพราะหลวงปู่ไม่ใช่ผู้พิเศษ ผู้เป็นศาสดาผู้เป็นบิดา ตัดยังไงเราก็เอาอย่างนั้น นั่นน่ะหลวงปู่ไม่ใช่ผู้พิเศษนะลูกนะ เดี๋ยวนี้พระพวกเราเป็นผู้พิเศษกันทั้งหมด มันจึงข้ามหัวบิดามารดาข้ามศาสดาหัวศาสดาตัวเองไปเลยอะ นั่นในเรื่องของเรื่องมัน จะให้หลวงปู่เป๋ใจเป๋ขวาจะมาหาเรื่องหลวงปู่ให้หลวงปู่เป๋ใจเป๋ขวาทำชั่วกับปู่เฮ้ยไม่มีทางอะ เพราะหลวงปู่ไม่ใช่ผู้พิเศษ พ่อหลวงปู่วิเศษบิดาหลวงปู่เป็นผู้พิเศษศาสดาหลวงปู่เป็นผู้พิเศษนั่นลูกเขาคือพระพุทธเจ้า หลวงปู่เป็น เป็นบุตรของพระองค์ จะให้หลวงปู่ปีนเกลียวโอ้ยก็แสดงว่าหลวงปู่ไม่ใช่บุตรของพระองค์ละ ไม่ใช่ผู้วิเศษเหมือนกับพวกท่านทั้งหลาย นี่น่ะเรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนั้นนะ อยากจะพากันวิเศษวิโสก็วิเศษไปที่อยากจะพากันแปลงศาสนาก็แปลงไปหลวงปู่ก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายหลวงปู่ไม่ว่าอะไรนะนี่พูดให้ฟัง มีคำก้าวแล้วว่าหลวงปู่นั้นหาเรื่องหมู่เรื่องคณะก็แล้วแต่ใครจะคิดนะ และการเป็นครูเป็นบาจะเอาอะไรมาสอนเนี่ยถ้าไม่ได้เอาหลักคำสอนของพระพุทธเจ้ามาสอนหลวงปู่ก็จะถามพ่อแม่ครูอาจารย์หมู่คณะนี่แหละ นั่นเรื่องของเรื่องมัน เวลาเป็นครูเป็นบาเขาเวลาที่จะมาสอนนี่เอาอะไรมาสอนเนี่ย ถ้าไม่เอาหลักคำสอนพระพุทธเจ้ามาสอนกันนะ นี่พระเจ้าสอนอย่างนี้นั่นสอนในอนุบุปพิคาถาห้า ไม่ได้สอนให้ทำเครื่องรางของขลัง ไม่ได้สอนให้ทำลายหลักคำสอนของพระองค์ถ้าพวกเธอไม่รักษาใครจะรักษาเห็นไหมล่ะ พระเจ้าตรัสแล้วเนี่ย เป็นหน้าที่ของพวกเธอจะรักษาสังฆังสนังกัจฉามิเมื่อพระพุทธเจ้าเข้าสู่มหาปรินิพพานก็พากันรักษาทำสังคายนาร้อยกองหลักธรรมหลักวินัยให้ต่อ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 มาจนถึงปัจจุบัน จะให้สอนกันยังไงล่ะ ผมก็จะถามครูบาอาจารย์หมู่คณะ หลวงพ่อเจ้าลุงตาก็จะถามนี่อุบาสกอุบาสิกาที่เป็นชาวพุทธเนี่ยจะสอนกันยังไงล่ะถ้าไม่สอนตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าศาสดาตัวเองคือสมณะโคดมพระพุทธเจ้าอะ หรือจะปีนเกลียวสอนยังไงอ่ะ เป็นผู้วิเศษหรือไงเป็นศาสดาเองหรือไง จึงคิดเองด้นเดาเองสอนเองอ่ะ ทำไมจึงไม่เอาหลักคำสอนของพระพุทธเจ้ามาสอน ในคัมภีร์ใบลานก็มี ใช่ไหมล่ะ นี่ พระวินัยปิฎกนี่พระสุตตันตปิฎกนี่พระอภิธรรมปิฎก คนดูที่เขามาสอนที่ นั่นแหละครับพระพุทธเจ้าคงเช่นคงว่านี่ภาคปริยัติเล็บมาปฏิบัติดูที่ นี่คือภาคปฏิบัติ ในหลวงปู่ผิดพระวินัยข้อไหนล่ะในหลวงปู่ผิดคำสอนข้อไหนล่ะ นี่แหละหลักของใจไม่มีเป็นงั้น ลูกพอเข้าใจไหม นี่หลักของใจไม่มี นี่เรื่องของเรื่องมัน ถ้าหลักของใจไม่มีมันไม่ได้เป็นนะลูกนะ ไม่มีใครที่จะช่วยได้หรอก แม้พระพุทธเจ้าพระองค์ก็เพียงให้ไอ้เรียกว่าอะไรให้เราทำเองเป็นผู้บอกผู้สอนเท่านั้น พระองค์ก็ไม่สามารถที่จะลากเราไปสวรรค์ลากเรา ไปพระนิพพานลากเราลงนรกได้ขึ้นอยู่ที่การกระทำของเราเอง เราตถาคตเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้นนั่นเห็นไหมล่ะ ที่ว่าเรามันเป็นบ้ากันเองนั่นลุงก็ไม่เคยเป็นนะที่พูดเนี่ย เพราะถ้าเราแน่นปึ๊กกับธรรมกับวินัยนี่คือเราซัดเลยตั้งแต่ไปฆราวาสโน่นนะลูกเนี่ย ศาสนานี่เขาก็มาเขาก็มาเหมือนกัน เขาหนังสือมาให้เราช่วงที่เราเริ่มเป็นหนุ่มนั่นนะ เราก็ถามแม่ นี่คืออะไรนี่ นั่นแหละต่อไปในภายภาคหน้า จะไม่มีแล้วพลหัวนุ่งผ้าเหลืองจะมีแบบนี้ ว่างี้เพราะว่าอันนี้สามารถทำให้คนตายให้ฟื้นได้ แต่ในใจเราคือไม่ได้สนใจเลยนะ แปลกนะทั้งที่ก็เราก็ไม่รู้เรื่องพระพุทธศาสนาเท่าไหร่แล้วแต่ว่าใจเรามันไม่สนใจเรื่องของพวกนั้น โอ้ถ้าใครจะถือก็ถือแต่ถือไปเลยเราว่านะแต่ว่าเรานี่ไม่เข้าไปยุ่ง ก็มีหลายคนนะ ในในบ้านนั่นแหละเริ่มเหมือนกัน แต่เราไม่ไปครอบครัวเรานี่เป็นครอบครัวของชาวพุทธแท้ ไม่ไปแม่ก็แม่ก็ไม่ไปพ่อก็ไม่ไป พี่น้องวงศาคณาญาติหลวงปู่ก็ไม่ไป เราก็อยู่เป็นปกติ ในสมัยเป็นเด็กนั้นหลวงปู่ลินเป็นคนที่อยู่ที่วัดนั่นนะ ท่านก็ไม่ได้สอนอะไรเราแต่ว่าเราก็คุกคี อยู่กับแม่อยู่กับพ่ออยู่เราตลอดเราก็เลยไม่ได้ไปไอ้นั่นน่ะไม่ได้ไปสนใจกับศาสนาอื่นเพราะเราเกิดมาเราก็เจอศาสนาพุทธอย่างนั้นนั่น เพราะนี้เราไปเรียนใหม่ เราอาจจะเป็นเด็กบ้านนอกเราเลยไม่ได้สนใจสิ่งนี้ ก็เลยทิ้งตั้งแต่โน่นแหละ มันขึ้นอยู่ที่ใจหรอกลูกนะไม่ได้ขึ้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่คนอื่นนะลูกนะ เดี๋ยวเราต่างหากเป๋ซ้ายเป๋ขวาเองนั่นนะ ไม่ได้เกี่ยวกันนะลูกนะ โอ้ยเราก็ไม่ได้เข้าไปก้าวก่ายว่าศาสนานั้นศาสนานี้นะลูกนะทุกศาสนาก็สอนให้คนเป็นคนดีหมดนั่นแหละก็สาธุ แล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ผู้ที่นับถือศาสนานั่นแหละมันทะเลาะกัน